สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอบคุณที่เข้าร่วมกันสวดมนต์ประจำวันกับ Happy Science นะคะ และหลังจากที่สวดมนต์ด้วยกันในวันนี้แล้ว จะแนะนำหนังสือที่ชื่อว่าฟื้นคืนชีพใหม่ค่ะ วจนะแห่งความจริง บทพระธรรมเพื่อสำรวมจิตใจ ในห้วงจักรวาลมีแสง แสงนี้เป็นชีวิตแห่งพุทธะ ด้วยชีวิตนี้ มนุษย์จึงได้มีชีวิต ด้วยชีวิตนี้จึงก่อกำเนิดประวัติการณ์ ชีวิตเป็นสิ่งที่เป็นนิรันดร์และเป็นสากล แสงอันเป็นสากลสาดส่องมา ให้ความสว่างทุกหนแห่งทั่วพื้นพิภพ นี่คือแสงสวรรค์ แสงแบ่งเป็นเจ็ดสีดังรุ้ง เชื่อมโยงท้องฟ้ากับแผ่นดิน แผ่ขยายพระเมตตาจิตแห่งพุทธะ สีเหลือง สีแห่งธรรมคือคำสอน สีขาว สีแห่งความรัก คือการช่วยให้รอดพ้นบาป สีแดง สีแห่งความเที่ยงธรรม คือการเอาชนะความชั่วร้าย สีม่วง สีแห่งวินัย คือการบูชา สีฟ้า สีแห่งเหตุผล คือความคิด สีเขียว สีแห่งธรรมชาติ คือความกลมกลืน และสีเงิน สีแห่งศาสตร์ คือความพัฒนาก้าวหน้า อา สีทั้งเจ็ดรวมกันผสาน ส่องสว่างอาณาจักรแห่งพุทธะ อาณาจักรแห่งพุทธะคุ้มครองโดย พระโพธิสัตว์แห่งแสงสีทั้งเจ็ด ที่นี่เป็นแดนแห่งความรักและเมตตา ที่นี่เป็นแดนแห่งปัญญาและธรรมะ อนึ่ง นี่เป็นแดนแห่งจิตวิญญาณ จิตวิญญาณอีกนัยหนึ่งก็คือบุตรแห่งพุทธะ บุตรแห่งพุทธะ อีกนัยหนึ่งก็คือมนุษย์ มนุษย์เป็นจิตวิญญาณนี้ จิตวิญญาณคือสติปัญญาความคิดที่ไม่ดับสูญ จิตวิญญาณเป็นพลังงานที่ไม่เสื่อมสลาย จิตวิญญาณเป็นทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง กายมนุษย์นี้ก็คือเงาของจิตวิญญาณ ประดุจเรือลำเล็ก ที่ลอยไปบนกระแสน้ำแห่งเส้นทางชีวิต เพราะเป็นเพียงแค่เรือลำเล็ก หากไร้ผู้บังคับ เรือก็จะลอยไปเกยตื้น ผู้บังคับเรือนี้ก็คือจิตใจ หากจิตใจเกิดผิดพลาด เรือก็จะล่องไปชนหินแตกเป็นเสี่ยงๆ แต่ทว่ามีบทพระธรรม เป็นประดุจไม้ถ่อเรือ ที่จะช่วยบังคับเรือในกระแสน้ำเชี่ยว ให้เรือล่องไปในเส้นทางที่ถูกต้อง บทพระธรรมก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และทรงแสดงธรรม ซึ่งเป็นดั่งขุมทรัพย์อันมหาศาล ขุมทรัพย์มหาศาลนั้นก็คือบทพระธรรมคำสอน บทพระธรรมนั้นเป็นสัจธรรมที่จุดประกายให้กับชีวิตของมนุษย์ เป็นดังแก้วผลึกจากพระเมตตาจิต นับแต่บัดนี้ผู้คนทั้งหลายจะไม่มีผู้ที่หลงทางบนเส้นทางเดินชีวิต มือที่จะช่วยนำทางได้โบกขึ้นแล้ว เพียงก้าวมุ่งตรงไป ตามทิศทางของมือสีขาวนี้ ชีวิตมนุษย์นั้นมิได้จำกัดอยู่แต่เพียงช่วงชีวิตนี้เท่านั้น ในชีวิตของมนุษย์มีอยู่สามชั้นกาลเวลา คืออดีตกาล ปัจจุบันกาล และอนาคตกาล ถึงแม้อดีตจะผ่านพ้นไปแล้ว แต่ความผิดที่ก่อขึ้นในจิตใจ จะยังคงค้างอยู่ ฉะนั้นจงพยายามเข้าใจผู้อื่น และย้อนทบทวนดูตนเอง ตนและผู้อื่นมิได้แบ่งแยก หากแต่เป็นหนึ่งเดียวกัน ต่างก็เป็นบุตรแห่งพุทธะ ดังนั้นจงมอบความรักต่อกันและกัน ดังนั้นจงเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ดังนั้นจงให้อภัยซึ่งกันและกัน นี่คือหลักคำสอนอันเป็นนิรันดร์ เป็นแสงที่ส่องสว่างความมืดมน ผ่านปัจจุบันและอนาคต ความมืดมนบนโลกนี้เป็นนรก ความมืดมนของโลกหน้าก็เป็นนรก ในเมื่อข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ลงมาสู่โลกนี้ นั่นคือดวงอาทิตย์แห่งสัจธรรมได้ขึ้นแล้ว ดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นอยู่ณเวลานี้ เป็นแสงที่ส่องสว่างอนาคต นำทางไปสู่ดินแดนแห่งพุทธะ จากนี้ต่อไป บนโลกนี้จงปราศจากความแตกแยก บนโลกนี้จงปราศจากความหวาดระแวงต่อกัน บนโลกนี้จงปราศจากการกระทำสิ่งเลวทราม บนโลกนี้จงปราศจากจิตวิญญาณชั่วร้าย ในโลกหน้าจงปราศจากปีศาจชั่วร้าย จงเป็นโลกแห่งอุดมคติ มาถึงยุคยูโทเปีย ผู้คนทั้งหลาย รักกันและกัน มีน้ำใจต่อกันและกัน เชื่อถือต่อกันและกัน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ล้วนเป็นโพธิสัตว์แห่งแสงสว่าง ผู้บอกกล่าวและส่งต่อสารนี้ แสงสว่างเท่านั้นที่คงอยู่จริง ความรักเท่านั้นที่คงอยู่จริง สัจธรรมเท่านั้นที่คงอยู่จริง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้เป็นโพธิสัตว์แห่งแสงสว่าง ซึ่งมาผสานแรงร่วมกัน ผนวกพลังกันและกัน ขอปฏิญาณณที่นี้ว่าจะตั้งอยู่บนจิตอันเป็นกุศล และดำเนินชีวิตในวิถีทางตามพระธรรมคำสอน คำอธิษฐาน ต่อพระผู้เป็นเจ้า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า เอลคันทาเร ท่านผู้เป็นต้นกำเนิดแห่งเหล่าแสงสว่าง พลังทั้งมวล ปัญญาทั้งปวง และความรักทั้งหลาย โปรดประทานแสงสว่างให้เราด้วยเถิด โปรดประทานพลังให้เราด้วยเถิด โปรดประทานปัญญาให้เราด้วยเถิด โปรดประทานความรักให้เราด้วยเถิด ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า พระบิดาของเรา โปรดคุ้มครองโลก ซึ่งเป็นดวงดาวแห่งความรักนี้ด้วยเถิด โปรดคุ้มครองเราให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงด้วยเถิด โปรดประทานหนทางสู่อนาคตให้เราด้วยเถิด ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ขอขอบพระคุณสำหรับแสงสว่างที่ท่านประทานให้เรา ขอขอบพระคุณท่านด้วยใจจริงของเรา คำอธิษฐาน ต่อเทพผู้คุ้มครองและเทพผู้ชี้ทาง ข้าแต่เทพผู้คุ้มครองและเทพผู้ชี้ทาง ผู้ซึ่งสถิตอยู่ในดวงจิตเบื้องลึกของข้าพเจ้า ผู้เป็นแหล่งน้ำแห่งชีวิต ผู้เป็นแสงแห่งความหวัง ผู้เป็นแหล่งที่มาแห่งปัญญา ผู้เป็นเกราะป้องกันแห่งความกล้าหาญของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าใคร่ขอวิงวอนท่าน ทุกๆวัน โปรดจงช่วยข้าพเจ้าบำเพ็ญเพียรตนด้วยเถิด ทุกๆวัน โปรดจงช่วยข้าพเจ้าขัดเกลาจิตใจด้วยเถิด ทุกๆวันได้โปรดให้แรงบันดาลใจในสิ่งที่ดี แก้ไขหนทางเดินชีวิตให้ถูกต้อง และคุ้มครองข้าพเจ้าจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงด้วยเถิด โปรดช่วยชี้ทางให้แก่ข้าพเจ้า ในทุกๆวันเพื่อชักพาชีวิตของข้าพเจ้าให้ดียิ่งขึ้นไปด้วยเถิด ขอขอบพระคุณท่าน ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้าร่วมการสวดมนต์ในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะได้รับแสงสว่างจาก Happy Science ค่ะ และต่อไปก็จะแนะนำหนังสือ จะเป็นหนังสือเรื่องใหม่ของ Happy Science นะคะ ชื่อว่า ฟื้นคืนชีพใหม่ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะเป็นประวัติของอาจารย์ริวโฮคาวะโดยละเอียดนะคะ โดยที่ท่านสามารถที่จะอ่านหนังสือแล้วก็ชมภาพยนตร์ที่ชื่อว่า Immortal Hero ของ Happy Science ได้ค่ะ ในภาพยนตร์แล้วก็หนังสือเล่มนี้จะเปิดเผยเนื้อหาแล้วก็แก่นประวัติสำคัญของอาจารย์นะคะ คนที่เคยอ่านหนังสือ Happy Science มาแล้ว แล้วก็อยากที่จะรู้จักเรามากขึ้น หรือว่าบุคคลทั่วไปที่อยากจะรู้จัก Happy Science นะคะ ก็ขอเชิญมาชมภาพยนตร์หรือว่าหนังสือเล่มนี้กันค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะเป็น เรื่องราวประวัติว่าด้วยปาฏิหาริย์ที่เกิดกับผู้เขียนอาจารย์ริวโฮคาวะ ในปี สองพันสี่ นะคะ เหตุการณ์นี้เป็นที่มาของภาพยนตร์เรื่องยาววีรบุรุษผู้เป็นอมตะ ที่ออกฉายในประเทศญี่ปุ่น ในสหรัฐอเมริกา ในแคนาดา แล้วก็ฉายตอนฤดูใบไม้ร่วงปี สองพันสิบเก้า ค่ะ โดยที่เหตุการณ์นี้เป็นวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ปี สองพันสี่ เป็นเรื่องราวตอนที่อาจารย์ริวโฮคาวะอยู่ในช่วงวัย สี่สิบเจ็ด ปี แต่ว่าท่านเกิดอาการเจ็บแน่นที่หน้าอก แล้วก็ได้ เหมือนแต่ก็ไม่ได้เข้ารักษาตัวในวันถัดมานะคะ ณ โรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงในโตเกียวแพทย์ผู้เกี่ยวข้อง ต้องรู้สึกอัศจรรย์ใจกับสภาพของอาจารย์ริวโฮโอคาวะ และแจ้งว่าท่านน่าจะต้องเสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลว ขั้นรุนแรง แต่หัวใจส่วนหนึ่งของท่าน เพราะว่าในตอนนั้นหัวใจส่วนหนึ่งของท่านไม่เกิดการบีบตัว แม้ทีมแพทย์ผู้เป็นที่ยกย่องอย่างสูง ก็ต่างรู้สึกสิ้นหวังกับสภาพของอาจารย์ แต่อาจารย์โอคาวะกลับสามารถเยียวยาหัวใจของตัวท่านเองได้ด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าค่ะ ก็เลยเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์อย่างมาก แล้วก็นับได้ว่าเป็นการฟื้นคืนชีพใหม่ ฟื้นขึ้นจากความตายทางการแพทย์ค่ะ แล้วก็ สิบห้า ปีต่อมาอาจารย์ริวโฮคาวะก็ยังคงเดินหน้า ดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความเชื่อมั่น ที่จะอุทิศชีวิตแล้วก็ตายเพื่อสัจธรรม ท่านอุทิศชีวิตของท่านในการต่อสู้ เพื่อปกป้องความสุขทางจิตวิญญาณ ด้วยเจตจำนงอันแรงกล้านะคะ อาจารย์ริวโฮคาวะยังคงปฏิบัติภารกิจของท่านต่อไป ด้วยความทุ่มเทอย่างจริงจัง ท่านได้ให้การบรรยายนานาชาติมากกว่า สามพัน ครั้ง ขออภัยค่ะ สามพันสามร้อย ครั้งนะคะ และเขียนหนังสือมากกว่า สองพันแปดร้อย เล่ม เรื่องราวนี้ก็คือสร้างแรงบันดาลใจเกี่ยวกับความตายแล้วก็การฟื้นคืนชีพของอาจารย์ แล้วก็บ่งบอกถึงว่าเราทุกคนต่างมีเจตจำนง อันทรงพลังที่จะมีชีวิตอยู่ ซึ่งเป็นความสามารถดั้งเดิมเกี่ยวกับการดูแลรักษาตัวเรา ท่านที่ได้อ่านเล่มนี้นะคะ จะมีพลังใจค่ะในการดำเนินชีวิต แล้วก็มีความหวัง แล้วก็จะได้เห็นตัวอย่างดีๆที่อาจารย์ริวโฮคาวะแสดงให้เรานะคะ นอกจากนั้นในหนังสือเล่มนี้ไม่เพียงแต่จะมีบทพูด บทบรรยายเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพการฟื้นฟูเท่านั้นนะคะ จะมีเรื่องของ การทบทวนตนเองค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะของภาพประกอบในหนังสือเล่มนี้นะคะ ใน ช่วงที่เกี่ยวกับบทกลอนจะมีคล้ายๆภาพประกอบแล้วก็บทความดีๆ ให้เราได้ทบทวนสิ่งที่อยู่ในจิตใจของตัวเราค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ เล่มนี้ยังมีบทที่สามที่เป็นบทเพิ่มเติม บทนี้จะเป็น ประวัติไทม์ไลน์ของ Happy Science โดยละเอียดค่ะ เริ่มตั้งแต่อาจารย์ ช่วงวัยเข้าเรียนเป็นยังไง ท่านรู้สึกยังไงตอนนั้น แล้วก็ ท่านได้ก่อตั้ง Happy Science แล้วก็ได้บรรยายครั้งแรกก็จะมีการบันทึกไว้ที่หนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือเล่มนี้จะบอกว่า mission ของท่านหลังจากที่ฟื้นคืนชีพมีอะไรบ้าง ท่านเดินทางออกต่างประเทศเพื่อที่จะทำให้ ทุกคนบนโลกนี้พบกับความสุขยังไงบ้าง ท่านไม่ใช่เพียงแต่ก่อตั้ง ศาสนาเท่านั้น แต่ว่ายังรวมไปถึงทุกองค์ประกอบของชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษา การเมือง เศรษฐกิจ ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา เป็นความสุขของตัวเรานะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ จะมี ไทม์ไลน์ของ Happy Science ซึ่งนี้รู้สึกชอบ ที่หนังสือเล่มนี้มีการบอกไทม์ไลน์อย่างละเอียดว่า Happy Science เคยที่จะดำเนินภารกิจอะไรบ้างค่ะ เป็นหนังสือที่ควรจะเก็บติดตัวไว้นะคะ อย่างน้อยคนละหนึ่งเล่มหรือว่าส่งต่อให้กับคนที่กำลังตามหาหนังสือเล่มนี้อยู่ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ